สวัสดีค่ะ รถเก๋งราคาประหยัดนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาท ฝนตกๆแบบนี้นะคะ ซื้อรถยนต์ไปใช้เถอะค่ะ เดินทางก็สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ แล้วราคาเราก็เลือกได้ตามความสะดวกของเราที่ไม่เป็นภาระได้เลยนะคะ สมัยนี้ก็เรียกว่ารถยนต์ราคาถูกค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งราคาเบาๆค่ะ รถ Toyota Corona ปี เก้าสาม นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครื่องเกียร์วิ่งได้ใช้งานได้ปกติวิ่งได้ทางใกล้ทางไกลก็ไปได้นะคะ แอร์เย็นค่ะ เล่มเอกสารมีครบ ภาษีพรบ หกเจ็ด ค่ะ รถอยู่ในตัวเมืองมหาสารคามนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตัดเงินสดค่ะ สนใจนัดดูรถกันก่อน โทรคุยสอบถาม นัดล่วงหน้าได้เลย ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ ติดต่อเจรจาด้วยตนเองเพื่อความสบายใจของตัวท่าน แอดเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ